สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะ ลึกประเด็นที่ เอ่ออาจจะดูเล็กๆนะครับ แต่ก็น่าสนใจมาก คือเงินค่าอาหาร เจ็ดร้อย บาท กับค่ากระดาษทิชชู่อีก สิบ บาท ที่บริษัทจ่ายให้พนักงานทุกเดือนเนี่ย สรุปแล้วมันเป็นค่าจ้างตามกฎหมายแรงงาน หรือเป็นอย่างอื่นกันแน่
ใช่ค่ะ เรื่องนี้จริง ๆ มีที่มาที่ไปนะ เป็นคดีที่สู้กันถึงศาลฎีกาแผนกคดีแรงงานเลย
โอ้โห ถึงฎีกาเลยเหรอครับ
ค่ะ เป็นคดีระหว่างพนักงานฝ่ายผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ กับบริษัทนายจ้างของเขา คือพนักงานเขาอยากให้นับเงินส่วนนี้รวมเข้าไปด้วย เวลาคิดพวกค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือถ้าเงินก้อนนี้ถูกนับเป็นค่าจ้างเนี่ย ฐานในการคำนวณเงินอื่น ๆ มันก็จะสูงขึ้น รายได้รวมก็เยอะขึ้นตามไปด้วย เรื่องเหมือนจะเล็ก ๆ นะ แต่พอเป็นการตีความกฎหมายแล้วเนี่ยเอ่อผลกระทบทางการเงินมันก็ไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
โอเค งั้นก่อนจะไปดูตัวคดีจริง ๆ อาจจะต้องขอปูพื้นฐานนิดนึงได้ไหมครับว่า ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานบ้านเราเนี่ย ไอ้คำว่าค่าจ้างกับสวัสดิการเนี่ย หลักๆ มันต่างกันยังไงครับ
ได้ค่ะ เอาแบบเข้าใจง่าย ๆนะคะ ค่าจ้างเนี่ยคือเงินที่นายจ้างจ่ายให้ลูกจ้าง เป็นค่าตอบแทนการทำงานโดยตรงเลย อาจจะจ่ายตามเวลาทำงานปกติ หรือจ่ายตามผลงานที่ทำได้
ครับ
ส่วนสวัสดิการเนี่ยจะเป็นเงิน หรืออาจจะเป็นของอย่างอื่นก็ได้ ที่นายจ้างให้ลูกจ้างเพิ่มเติมนอกเหนือไปจากค่าจ้างแล้ว จุดประสงค์ก็เพื่อช่วยเหลือ หรือให้ประโยชน์ลูกจ้าง ไม่ได้ผูกกับการทำงานโดยตรงขนาดนั้นค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับ ทีนี้กลับมาที่คดีนี้กัน จุดเริ่มต้นคือเหมือนกับว่าเดิมทีพนักงานไม่ได้ได้เป็นเงินสดใช่ไหมครับ ส่วนนี้
ถูกต้องค่ะ เดิมทีเลยเนี่ยเขาได้เป็นคูปองอาหาร มูลค่าวันละ ห้า บาท แล้วก็ได้กระดาษทิชชูเดือนละ สอง ม้วน
อ๋อ เป็นของกับคูปองมาก่อน แล้วบริษัทก็มาเปลี่ยนทีหลัง เป็นจ่ายเงินสดแทน ค่าอาหาร เจ็ดร้อย ค่าทิชชู สิบ บาท จ่ายรวมมากับเงินเดือนทุกเดือนเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือเขาจ่ายให้แบบประจำเลย ไม่ว่าเดือนนั้นพนักงานจะขาด ลาหรือมาสาย เงินส่วนนี้ก็ยังได้เต็ม ไม่มีการหัก
อืม ตรงนี้นี่เองที่อาจจะทำให้คิดว่าเป็นค่าจ้างได้ เพราะมันจ่ายประจำ
ก็น่าคิดค่ะ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจมากๆ คือในจ้างเขาเขียนระบุไว้ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของบริษัทเขาเลยนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นู่นน่ะว่าเงินค่าอาหารกับค่าทิชชู่เนี่ยเป็นสวัสดิการ
โอ้โห ระบุไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอครับ ในข้อบังคับเลย
ใช่ค่ะ ระบุชัดเจนเลยว่าเป็นสวัสดิการ มีเจตนาจะให้เพื่อช่วยเหลือพนักงานประจำเท่านั้นด้วยนะ พนักงานทดลองงานหรือระดับผู้จัดการขึ้นไปเนี่ยไม่ได้ส่วนนี้
โห นี่การที่นายจ้างระบุเจตนาไว้ชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษรตั้งแต่แรกแบบนี้ อันนี้ถือเป็นจุดสำคัญในทางกฎหมายเลยหรือเปล่าครับ ถึงแม้ว่าตอนหลังจะเปลี่ยนมาจ่ายเป็นเงินสดก็ตาม
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่มีน้ำหนักมากศาลมองว่าการที่นายจ้างระบุเจตนาเริ่มแรกไว้อย่างชัดเจนในเอกสารเนี่ยมันสำคัญมาก แม้ว่ารูปแบบการจ่ายจะเปลี่ยนไปเป็นเงินสดเอ่อเพื่อความสะดวกในการจัดการของบริษัทเองก็ตาม มันไม่ได้เปลี่ยนเจตนาเดิมที่ต้องการให้เป็นสวัสดิการ
เข้าใจครับ แต่ในมุมพนักงานเนี่ยพอได้รับเงินสดทุกเดือนเดือนมันก็อาจจะอดคิดไม่ได้ไหมครับ ว่าเอ๊ะมันก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของค่าจ้างหรือเปล่า เพราะมันได้ประจำตรงนี้พนักงานเขาก็เลยไปฟ้องศาลแรงงานกลางถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ พนักงานซึ่งเป็นโจทก์ในคดีนี้ ก็ไปยื่นฟ้องขอให้ศาลแรงงานกลางสั่งว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยคือค่าจ้างนะ เพื่อจะได้เอาไปคำนวณค่าตอบแทนอื่น ๆ ต่อไป
แล้วศาลแรงงานกลางว่ายังไงครับ
ศาลแรงงานกลางท่านพิจารณาพยานหลักฐาน แล้วก็พิพากษายกฟ้องค่ะ คือเห็นด้วยกับทางนายจ้าง ว่าเงินส่วนนี้เป็นสวัสดิการไม่ใช่ค่าจ้าง
อ้าว แต่เรื่องยังไม่จบ พนักงานก็สู้ต่ออีก
ค่ะ พนักงานก็ใช้สิทธิ์อุทธรณ์คำพิพากษาต่อศาลฎีกา
แล้วสุดท้ายศาลฎีกาท่านตัดสินว่ายังไงครับ ยืนตามศาลแรงงานกลางหรือว่าเห็นต่างออกไป
ศาลฎีกาแผนกคดีแรงงานพิพากษายืนตามศาลแรงงานกลางเลยค่ะ
ยืนตาม
ค่ะ ท่านก็ฟันธงเลยว่า เงินค่าอาหาร เจ็ดร้อย บาท กับค่าทิชชู สิบ บาทเนี่ยเป็นสวัสดิการ ไม่ใช่ค่าจ้าง ตามนิยามในพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา ห้า
ครับ แล้วเหตุผลหลักๆ ที่ศาลฎีกาท่านให้น้ำหนักในการตัดสินแบบนี้คืออะไรบ้างครับ พอจะสรุปได้ไหม
หลักๆ เลยนะคะมีอยู่ สาม ประเด็นค่ะ หนึ่ง คือเจตนาแรกเริ่มของนายจ้างที่ระบุไว้ชัดเจนมากในข้อบังคับระเบียบว่าต้องการให้เป็นสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือพนักงาน
ครับ เจตนาที่บันทึกไว้
สอง คือการเปลี่ยนรูปแบบจากของเป็นเงินสดเนี่ยศาลมองว่าทำไปเพื่อความสะดวกในการบริหารจัดการของบริษัท ไม่ได้มีเจตนาจะเปลี่ยนสถานะจากสวัสดิการให้กลายเป็นค่าจ้าง
อืม แค่เปลี่ยนวิธีจ่ายไม่ได้เปลี่ยนความหมาย
ประมาณนั้นค่ะ และ สาม ซึ่งก็น่าสนใจคือศาลท่านชี้ว่า สวัสดิการสามารถจ่ายเป็นตัวเงินได้ ไม่จำเป็นว่าสวัสดิการจะต้องเป็นสิ่งของหรือบริการเสมอไป การจ่ายเป็นเงินเนี่ยมันไม่ได้ทำให้สถานะของมันเปลี่ยนเป็นค่าจ้างไปโดยอัตโนมัติ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย คือศาลมองลึกลงไปถึงเจตนา แล้วก็ลักษณะของการให้ ว่าเป็นการช่วยเหลือ ไม่ใช่การจ่ายเพื่อตอบแทนการทำงานโดยตรง แม้ว่าจะจ่ายเป็นเงินสดก็ตาม
ถูกต้องค่ะคำตัดสินนี้มันก็ตอกย้ำหลักการที่ว่าเอกสารภายในอย่างข้อบังคับการทำงานที่ระบุเจตนาต่างๆ ไว้ชัดเจนเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เวลาเกิดข้อพิพาทแรงงานในลักษณะนี้
ครับผม แล้ว ทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงต่อครับ คือการแยกแยะระหว่างค่าจ้างกับสวัสดิการเนี่ย มันสำคัญมากจริง ๆ สินะครับ มีผลต่อการคำนวณเงินหลาย ๆ อย่างเลย
ใช่ค่ะสำคัญมาก เพราะมันกระทบโดยตรงกับการคำนวณค่าล่วงเวลาหรือ OT ค่าทำงานในวันหยุด แล้วก็อาจจะรวมถึงค่าชดเชยกรณีเลิกจ้างด้วยในบางกรณี เพราะฐานในการคำนวณมันต่างกัน
ครับผมทำให้เราต้องกลับไปดูสัญญาจ้างหรือข้อบังคับการทำงานให้ละเอียดเลย ว่าเงินที่เราได้นอกเหนือจากเงินเดือนพื้นฐานเนี่ย มันถูกระบุว่าเป็นอะไรกันแน่
ถูกต้องค่ะ และนี่ก็เอ่อทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจตามมาเหมือนกันนะคะว่า จากคำตัดสินนี้เนี่ยมันทำให้เราอาจจะต้องมองพวกผลประโยชน์อื่น ๆ ที่จ่ายเป็นตัวเงิน นอกเหนือจากเงินเดือน ในมุมที่ต่างออกไปหรือเปล่า
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น พวกเงินช่วยเหลือค่าครองชีพ เงินค่าเดินทาง หรือแม้กระทั่งโบนัสประจำในบางรูปแบบ ที่อาจจะดูเผินๆคล้ายค่าจ้าง แต่จริง ๆ แล้วเจตนาเริ่มต้นของนายจ้าง อาจจะอยากให้เป็นสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือพนักงานก็ได้
โอ้น่าคิดต่อเลยครับ
ใช่ค่ะ มันทำให้เกิดคำถามว่า แล้วจริง ๆ เส้นแบ่งที่ชัดเจนในทางปฏิบัติเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ ระหว่างค่าตอบแทนเพื่อการทำงานจริง ๆ กับเงินช่วยเหลือในรูปแบบสวัสดิการอื่น ๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เอ่อทั้งนายจ้างและลูกจ้างอาจจะต้องทำความเข้าใจร่วมกันให้ชัดเจนมากขึ้นต่อ